ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เกมอะไรวะ Journey to the West นะครับ หรือเกมไซอิ๋วออนไลน์นั่นเอง ผมจะมาเล่นให้ดูแล้วกัน เกมนี้ ว่ามันหลักการเล่นง่ายๆ ผมก็เล่นกับเพื่อนผมสองสามคนนะครับ ตัวละคร
แน่ใจอะหลับตาเล่นได้
ฮะ
แน่ใจหลับตาเล่นได้
หลับตาไม่เล่นไม่ได้ ก็คือ ยังไงอะ ช่างมันเถอะ เออ ก็ทีนี้ผมก็เล่นกับเพื่อนสองสามคนอะผมก็ เออ นี่ผมก็สร้างตัวละครขึ้นมาละ ชื่อก็ตามนี้อะมั้ง แล้วก็เข้าเล่นเกมเลยแล้วกัน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นหรอกเลเวลหนึ่งอยู่เลยเนี่ย มาดูกันในเกมจะเป็นยังไง เออเกมนี้ก็เป็นเกมของค่าย Cubi นะครับ ก็ที่ทำค่ายเดียวกับก้าวหยินนะครับ เออ ผมก็เอามา cast ดู ว่ามันจะสนุกหรือเปล่า ก็น่าจะสนุกเห็นเพื่อนผมว่าสนุกดีเหมือนกัน ฝึก ฝึกสามโลกเง็กเซียนจับจือเสียเป็นตัวประกันเพื่อหญิงงาม หงอคงอาละวาดสวรรค์อีกครั้ง
玉帝老儿出来领死！
เออซับก็อ่านเองกันเองกันนะครับ
紫霞，
เออต้องขออภัยเรื่องเสียง background ด้วยนะ คือผมไม่ได้เปิดไว้เพราะว่ามัน
老匹夫，老子要把你碎尸万段！
มันไม่ค่อยเหมาะ ผมฟังดูนะ มันไม่ค่อยเหมาะกับเนื้อเกมเท่าไหร่ เออ โอเค การเล่น โอเค เดินซ้ายนี่อะไรเนี่ย มูลแย่งชิงดีเลย ไม่มีตังค์ครับผม แลกเงิน ยังไม่เคยเติมเงินเลยครับ ค่าฉายา อ๋อ ฉายา เพิ่งเล่นจะให้ทำฉายาซะละ คลิกสีเขียวเพื่อเดิน อ๋อ ตรงนี้คือ quest สินะ เอ่อ พี เค ว่ากดอะไรทำอะไรวะเนี่ย กด M นี้เป็นแผนที่นะ อ๋อ พอเข้าใจละ โอเค อ่ะ ตามเนื้อเรื่อง
连俺老猪都看不下去了，哼！
อ่ะ เอ่อ เรื่อง quest ผมจะไม่อ่านนะฮะ เพราะว่าเล่นไปเรื่อยๆแหละ ผมก็ขี้เกียจมันเยอะมาก คงเสียเวลาน่าดู
只要将那玉帝除去，
เอ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยอยู่อยู่อยู่ขี่นี่เฉย ไอ้ห่าเอ้ยไม่บอกไม่กล่าวกูเลยตกใจหมดเลยอยู่บินเฉย อ๋อเออลืมลืมบอกไปเกมนี้มันมีไอ้นี่ระบบสัตว์เอ่อระบบขี่พาหนะด้วยเออก็นี่น่าจะเป็นจุด หนึ่งที่น่าเล่นของเกมนี้เลยทีเดียวแล้วก็ภาพทั้งภาพกราฟิกก็โอเคอยู่ เออ
โอ้กระเป๋าเราเต็มอ่ะ
死亡与吾等同在，
ฮะ
此战必胜。
กระเป๋าเต็ม
แล้วแม่งไปขายของที่ไหนวะ
ร้านค้าดิ มึงมึงเล่นมึงเล่น
ร้านค้าอยู่ไหน
มึงเล่นก่อนกูอีกกูจะไปรู้ไหมเนี่ยไอ้ห่า
<laughs>
กำจัดปีศาจ
ร้านค้าอยู่ไหน
อ๋อมันให้ฆ่าปีศาจนะไอ้เหี้ยปีศาจเดี๋ยวดูก่อนดิ เอาเอาไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้อะ แย่งกูฆ่าอีก โอ้ยกูยังไม่ได้ส่องเลย ปีศาจสาว โอ้โหผู้หญิงเหรอวะเนี่ยโอ้สมแล้วปีศาจไอ้เหี้ยตัวสูงชิบหาย โอเคแม่งฆ่าแม่งเออ ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะเมื่อกี้ นี่มันคืออะไรอะ เดี๋ยวอ่านก่อน อ๋อก็คือเป็นท่าดูดพลังว่างั้นสินะ อ๋อ โอเคสองตัวละ อะไรเนี่ย มันให้เก็บของเหรอ ไม่มั้ง โอ้ยงงงงกับเกม ก็เกมนี้ก็วิธีการเล่นก็จะมีเดิน W A S D ตามที่พวกคุณรู้กัน แล้วก็กระโดดก็กด Space Bar หรือไม่ก็ใช้ Cursor Mouse หรือ Mouse Cursor ในการควบคุมตัวละครก็ได้
ร้านค้าอยู่ไหน
กด M ดิ ดูลองดูลองดูตัว M น่าจะมีอยู่ ชื่อกูแม่งสงสัยจะเกรียนที่สุดในเซิร์ฟแล้วเนี่ย
吾愿以血荐清白。
อ๋อให้ดาบกูนี่เอง อะไรวะเนี่ย แล้วกดอะไรดู กด B เปิดกระเป๋า อ้าว คลิกอ๋อคลิกขวาเพื่อสวมใส่ กดอะไรดูไหม C ตัวละคร อืมแฟชั่น มีแฟชั่นด้วย โอ้ใช้ได้
โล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  โล
หาอะไร
เล่นเกมอะไรวะ
เอาแคสเกมอยู่
จอห์นนี่ทูเดอะเวส
ฮะ คือเกมอะไรวะ
Journey to the West เกมไซอิ๋วอะ โอ้ป่ามีหลาย
อ๋อไซอิ๋วออนไลน์เหรอ
เออ เอ้ยอะไรวะ
อยู่เซิร์ฟอะไรอ่ะ
ก็มีอยู่เซิร์ฟเดียวอะ
เอาเอาเว็บมาดิ
เขา cast เกมอยู่
แป๊บนึงกำลังอันนี้ถ่ายถ่ายเกมอยู่ อ้าวเฮ้ยแล้วชุดกูหายไปไหนวะเนี่ยอ๋อ
ไทยเล่นอะไรวะไทยอะ
เอาเอา โอเคชุดมาละ มีชุดแฟชั่นด้วย โอเคนะสำหรับ อืม ดูดเลือดอืม วันนี้ฆ่ากี่ตัวสองตัวทหารสวรรค์ โอ้ยเลเวลขึ้นง่ายจังเลเวลสี่อะ
จอห์นนี่ทูเดอะเวส
อ๋อเก็บของ double click นี่เอง ก็ว่าอยู่
เกมมา
先吃俺三板斧。
ได้เสื้อเกราะมา
ใครเล่นมั้งเนี่ยเกมนี้ใครเล่นบ้าง
ฝ่ามือสิงสยบ ราชันอ๋อไปฆ่าราชันมารมังกรแล้วทีนี้ โอ้มาถึงให้ฆ่าให้กูฆ่าบอสเลยเนี่ย เอาเอายังไงเนี่ย
เออบอสไม่งอย่างกากอ่ะ
กล้าจริงเหรอวะ เอ้ยมัน
เออ
ก็ดีอะไอ้ห่าได้เล่นยากไปให้ถึงเลเวลห้าเพื่อรับรางวัล อะไรวะเนี่ย
เวลไปมันจะได้กล่องอะไรไม่รู้
เอาเอิร์ธมันก็เล่นเหรอเอิร์ธ
อ๋อ จะเล่นก็ไปโหลดมาเลย F ใช่ป่ะเนี่ย
ร้านค้าอยู่ไหนวะ
เอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยทำไมกูเข้าไปไม่ได้เนี่ยมันเข้ายังไงอะอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู test ใหม่ก่อน อ๋อกดคลิกขวาเก็บนะฮะ ราชันมังกรกำลังใช้วิชาย้ายร่างส่งท่านไปยังไปยังไปหาอ๋อส่งกูไปหาหงอคง บินแม่งสะเท่เลย อืม เอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเฉย อืม สำหรับเรื่องกราฟิกนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เออ ทำออกมาดี
มาก
ดีมากเลยแหละ อืม แล้วแถมใช้พื้นที่ในคอมน้อยด้วย
玉帝老二出来领死！
รับของ ได้ของมาเยอะแยะดูกันได้อะไรมาบ้าง จี้ ก่อน อ๋อ ฟื้นฟูเลือด อันนี้ก็ฟื้นฟูเลือดร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ร้อยยี่สิบเท่ากัน รวมได้ไหมเนี่ย รวมไม่ได้นะครับ ภายในประกอบด้วยเลเวลสิบ ท่ออุปกรณ์ ครบผ้าสิบวงนั้นถ้าเราไม่เลเวลสิบคง ไม่ต้องเปิดแล้วมั้ง เปิดไม่ได้
เพิ่งเปิดวันนี้เหรอ
หินคุ้มกันก่อนป้องกัน ปกติแล้ว ผูกติดแล้ว อ๋อ นึกว่าปกติ ผูกติดแล้ว เมื่ออัปเกรดอุปกรณ์ป้องกันล้มเหลวไม่ อ๋อ คืออัปเดตผิดพลาดก็ไม่เป็นไร มันไม่ไม่แตกไม่อะไร ว่างั้น
เย้ขายของได้แล้ว กว่าจะเจอ
เออเพิ่งเปิดวันนี้เหรอ เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกเหรอ
อ๋อ
เกมเนี้ย
อ๋อ
เอ้ย นี่ไงสัตว์สัตว์เลี้ยงผมมาละ สัตว์ร้ายผมได้ผมได้ขี่ม้าว่ะ
ได้เหรอ ตัวอะไร
ไม่เท่อยากขี่ไอ้นี่มากกว่า
เดี๋ยวขี้เสือ
อยากขี่เมฆมากกว่า โอ้ไม่
เมฆมันไม่รู้อะน่าจะเป็น quest ของมัน
แย่งกูอีก แย่งกูอีก นี่ก็ฆ่าจินเหมาโฮ มีอะไรต่อบ้าง
ความข้างล่างเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำไม
เขาเปิดใช่ไหมเขาเปิดอันนี้ใช่ไหมนี่เลยอะ
อะไร
แบบ Google อ่ะแล้วมันก็ดับไปเลยอ่ะ
各位兄弟，
อะไรครับ
คอมอ่ะ
เอาเรา Google ออกลงใหม่
ได้หมวกอเวจีมา ใส่แล้วมันได้อะไรเนี่ย
เว็บฮอนฮอนฮอนเอ้ยฮอนแบบมิวกันเล่นอยู่ไหม จะมีเครดิตเท่าไหร่
หมดแล้ว
ไปซื้อของมาแล้วเหรอซื้อของขาย ฮะ ไปซื้อของ
เอิร์ธ
ที่ไหนวะ
จ๋า
เวลอะไรแล้วเนี่ย
เวลไปเวลมามันเวลยี่สิบเฉย
โอ้ไม่รอกูเลยมึงเนี่ย
<laughs> มันวิ่งเพลินอ่ะ
โอ้ เออต้องขออภัยเรื่องคำหยาบนะฮะเพื่อนเพื่อนพวกผมมันก็เล่นกันอย่างนี้แหละครับ
ประจำ
<laughs> ให้ให้เขาไปเก็บอะไรเนี่ยอ๋อเก็บ
แล้วลุงก๊อฟมายังอ่ะ
ใครมาเบียร์คือชื่อ
เอ้าเท้าวิรู วิ
ชื่อคุณคุ้นอ่ะ
วีรปักอะไรวะ
E W อ่ะ E เนี่ย E A D เนี่ย
孩儿们，操练起来，吓死他们！
อืม ใคร
มหาเทพเสมอฟ้านี่มันหงอคงเหรอวะเนี่ย เอ้ยขี่เมฆเว้ยรอบนี้
ต้องไปชอบอะไร
หงอคงนี่มันชื่อมันเป็นเทพขี่ไอเป็นเทพไอนี่เหรอเทพเสมอฟ้าเหรอ
ตีกันนาย
อ่า
ไม่รู้เรื่องเลยวะนึกว่าเรียกเรียกแต่หงอคงอยู่บ้าน หลังจากฟังจากหงอคงเจ้าเข้าไปในเตาหลอมปีศาจพร้อมทุกคนแต่ไม่เคยนึกว่าหงอคงได้เริ่มสู้กับเง็กเซียนแล้ว
โหลดนานจัดอะเฮียเกมเฮีย
ผมว่าผมเปิดไอ้นี่ดีกว่าเสียงแบบแป๊บนึง เสียงดนตรี
เออเออ
อ๋อ
这炼妖炉总是
ตอนนี้เล่นเกมเนี้ยเห
โต
上宽下窄，左方右圆，
รอไซอิวอะ
อะไรนะ
เอาจี
玉帝这是要乐来呀！
โหลดนานหน่อยเฮียไซอิวอะยี่สิบกว่านาทีอะ
มันนานอยู่แล้วเราโหลดตั้งชั่วโมงนึงไง
อืม
แต่แต่เราเราโหลดกูโหลดแค่ยี่ยี่สิบนาทีนะแต่นานอะมันขึ้นนานอะ
มานั่นแหละ
ภาพเป็นไงสวยเวอร์
เอ้ย โคตร อะไรเนี่ยแม่งมาตีกูเฉย
มักชอบสมัครไอดีหลายรอบไหม
โอ้ยต้องสงสัยต้องฆ่าไอ้เฮียพวกเฮียนี่ก่อน
แต่ไอเกมพวกนี้มันมันมีหลายเกมไม่ใช่เหรอเครือข่ายมันมีหลายหลายเกมไม่ใช่เหรอ
อืม โอ้โหแม่งไปไม่รอกูเลยไอ้เฮียเมื่อกี้อะ เก็บที่ขวาเก็บของนะผมบอกรู้สึกว่าผมจะบอกไปแล้วไม่รู้ว่าเออบอกซ้ำอีกรอบก็ได้ โอเคคุยกับ
เพิ่งเปิดวันนี้นะ
อืม
อืม
อ๋อ
เปิดเปิดเปิดจริงๆวันแรกนะวันเนี้ย
ใช่ แอล จี ฝึกฝนกำลังจะพาท่านไปตะฝั่งตรงข้าม
พี่เขาบอกเปิดบ่ายสองนั่งร้องแต่แปดโมงมั้ง
จะจะบินวนทำไมวะเนี่ย เอ้ยผมงงจริงนะจะบินวนทำไมอ่ะเนี่ยบินไปตรงๆเลยไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้ยแต่อวตารมันเท่ดีนะโอ้ยต่อไปเล่นนานๆก็คงจะได้แปลงร่างแบบนี้แหละ
รอชุดเนี่ย อยากได้ชุด
เอออย่าไม่รอโอ้โหเวลกันนานด้วยอ่ะเดี๋ยวรอไม่พร้อมเอ้ยเวลขึ้นง่ายไหม
ก็ไม่ยากมากนะ
อ่ะฮะ
ดูจากดูจากรูปเล่น
ก็แรกๆก็ไม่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 ยากไม่ยากนะ
เออ
เหมือนพวกเกมสามก๊กปะหรือว่าไง
คล้ายๆไอ้เนี่ย
เคยเล่นสามก๊กไหม
กัง
โยกังอะโยกังเลย
อะไรอ่ะ
เหมือนกับพวก
ของคู่แตก
โยกังพวกที่เก็บเวลนะ
อืมเก็บเวลทำ quest อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันอรหันต์คำนับมันให้เราฆ่าใช่ป่ะเนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้กูเวล
โอเคเดี๋ยวกูโหลดเสร็จกูเล่นด้วยนะ
quest อย่างเดียวไม่ได้เวลตีอะไรเลย
เอ้ยกูโหลดเสร็จกูเล่นด้วย
โอ้ย
อ่าอ่า
เออเออเออโอเคโอเค ที่หนึ่ง
เอฟเอฟไอ้กอฟไอ้ลุงกอฟออนไกน่าวะ
ฮะ ใคร
กอฟอะ
ไอ้ก๊อฟเหรอ ไม่เดี๋ยวดูก่อน
สอบอยู่มั้ง
ขอรับ ก๊อฟไม่ไม่ออน
แล้วตัวอะไรบินบินอยู่เนี่ย โอ้ยเคอร์เซอร์หาย
ก๊อฟเล่นมาละเกมเนี่ย
เล่นดิ
มีใครเล่นมีใครเล่นบ้างเนี่ย
โอ้มียิงพลังด้วย
ไอ้ไทยก็โหลดไปแล้วอ่ะปาล์มก็โหลดไปแล้วอ่ะไม่เห็นไม่เห็นมันมานะ
โอ้นี่มันตีกับซุนหงอคงใช่ไหมเนี่ย แล้วไอ้อรหันต์คำนับอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้น่ะ
อยู่ๆก็ขึ้นมา
มันไม่มีกดให้วาร์ปเหรอ กดให้วาร์ปไปหาเหรอ
ไปหานางจือเสีย ไปหานางเอกของเราสินะ
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวกระผมมาเล่นด้วยนะครับ
เถอะ
เสร็จเรามาเล่นด้วยนะ
นี่ไงแม่นางจือเสีย
โอเคนะ
我们还有一个机会。
โอเคนะครับ
โอเคมาดิ แต่ระบบมัน ไม่ค่อยดีอย่างก็คือในการเอ่อเสียง voice ของตัวเราเอ้ยของ เอ็น พี ซี มันเป็นภาษาอื่นน่าจะปรับเป็นภาษาของเราภาษาไทยน่าจะฟังดูดีกว่า
เป็นภาษาจีนน่ะ
อืม แต่ซับก็มีให้อยู่แล้วแหละเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ ฮ่าฮ่าสายไปแล้วตายให้หมดเลยผมไม่อ่านแล้วกันอ่านกันเองแต่มันไม่สนุก เอ้า มาบอกว่าเราออกไปไม่ได้ งงนะเนี่ย แรงต่อสู้ทำจะทำให้เจ้าสลบไปเมื่อเจ้าตื่นขึ้นมากลับพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่แปลกประหลาดแห่งหนึ่ง
งงอยู่เนี่ยมันดันเจี้ยนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ทุกคนกลับ เออเดี๋ยวลอง โอ้โห อ๋อโดยไอ้เตาหลอมนี่ดูดไปสินะ กล่องสมบัติที่อะไรวะ หายไปเหรอ สงสัยชุนหงอคงเราของเราจะแพ้นะดูท่า
แพ้แพ้แพ้
<laughs> อืม อุโมงค์กาลเวลา แวบเข้าสู่เมือง
เอาถึงนู่นแล้วเหรอ
ขับเคลื่อนกล่องสมบัติแสงจันทร์อ๋อ ให้ไปเปิดกล่องแสงจันทร์สินะ
为了阻止玉帝炼化三界众生的阴谋，齐天大圣孙悟空拼尽全力打碎了炼妖炉。可是，灵气反噬引发的爆炸也吞噬了齐天大圣以及炼妖炉中的所有人，
อ้าวอะไรวะเนี่ย
包括你。
กูมากล่องแสงจันทร์แล้วกูไปไหนอีกเนี่ย
他们都死了，却为你换来一个机会。在毁灭到来之前，紫霞仙子用她的生命启动了月光宝盒，将你送回过去。你必须找到三十年前的紫霞仙子，才有机会破坏
อ้าว
เพิ่งเริ่ม
玉帝的阴谋，
อ้าวอะไรอ่ะกูอยู่ในกล่องแสงจันทร์อยู่ๆกูออกมาจากเมืองเฉย
拯救所有人的生命。
ไม่รู้เรื่องเลยกูอะไรวะเนี่ย
我可是神仙，有点面子好不好？
อ๋อแม่นางจือเซีย ที่จริงมันชื่อจือเสียหรือจือเซียงวะเนี่ย จือเซียงนี่มันผมมาจากหนังนะ สัตว์ขี่ เย่ได้สัตว์ขี่มาละ กด H เสริมพลัง อ๋อสัตว์ขี่ที่มันมีได้มากกว่าหนึ่งตัวสินะ ของเราเป็นคุณม้า เย่ ก็โอเคอยู่
吾夜观天象，七杀贪狼光芒大放，该老子的会有大事发生哦！
เมื่อกี้ได้อะไรมาได้แขนคัมภีร์ขากลับ โอ้พลังงับสามยี่สิบเจ็ด แสดงว่าที่ใส่ดีกว่า
阿弥陀佛，施主是来找找唐僧的。
ระหว่างทำ quest ธรรมดาแล้วก็ดู status ไปพังๆเงินเอาอะไรเนี่ยอ๋อให้เก็บ สามอันสินะ โอ้ผมเลเวลสิบแล้วนี่ว่าเปิดกล่องเลย อ่า ได้ของใหม่
阿弥陀佛，施主是来找找唐僧的。
อันนี้คืออะไร คลิกขวาประเมินเจ็ดเจตพูดเจ็ดพูด เปิดหน้าต่างสกิลหลังจากประเมินขี ลองกดใช้ดูแล้วกัน อ๋อ ก็คือง่ายๆก็สกิลนั่นเอง ล่างอ่ะ อ๋อ นี่คือสกิลลอง อ๋อ เชื่อม อ๋อ ลมปราณ อ๋อ เราแปลงร่างได้ละ อันนี้พ่นเพลิงโลกัน มีคีย์ลัดให้ด้วยแสดงว่าเราเองไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เอ้า ม้าเราหายไปไหนแล้วเนี่ย
我打造的武器是最好的。
วาร์ปแปลงร่างแล้วตัวใหญ่โฮก อ๋อ เอ้ย พอเหอะพอเหอะ กดทีก็ได้เรียกสัตว์ขี่ โอเค กดทีเรียกสัตว์ขี่นะฮะ นี่ลมปราณนี่มันจะเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย
我打造的武器是最好的。
น่าจะเพิ่มแหละมั้ง อืม
来，叫声姐姐，有糖吃哦。
อืม อ๋อ ก็คือ อ๋อ นี่ไง เพิ่มเรื่อยๆ มันเพิ่มเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน เจ็ดร้อยเก้าสิบนะ ทุกคนจำไว้ โอเค เควสอะไรไม่รู้ กดรับอย่างเดียว นี่ไง เพิ่มเรื่อยๆครับ พลังลมปราณเพิ่มเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าไอ้ ไอ้ธาตุพวกนี้รู้สึกมันจะ ได้ไอ้นี่นะ
我等将以生命捍卫。
รู้สึกว่าธาตุพวกนี้มันจะมีหลายธาตุอยู่ เดี๋ยวต่อไปก็น่าจะได้ รู้กัน ค่า skill เลยยังไม่มี โอ้กระโดดได้ด้วยม้ากระโดดได้ด้วย ไอ้ระบบนำทำเกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เออได้ไม่ต้องกดเฮ้ยใครขี่เมฆวะ อ๋อ เอ็น พี ซี ก็ตกใจนึกว่ามีคนขี่เมฆซะละ เรายังไม่ได้ขี่เลย เอิร์ธ
ขา
เอ้ยพาเวลหน่อยดิเอิร์ธอยู่ไหนอะ
อยู่มาอยู่ไหนไม่รู้กลับไม่เป็น
กด M กด M เอิร์ธมึงหยุดเล่นเลยออกเลยเดี๋ยวรอกูเล่นไปให้ถึงก่อนจะถึงไหมว่าคืนนี้ไหม
โอเคโอเคพอทำ quest นี้เสร็จกัน
เออเออรอกูด้วย
อยู่เขาอะไรก็ไม่รู้
อืม มันคือมันไปตามเนื้อเรื่องใช่ป่ะเกมเนี้ยเอิร์ธ
เขาหัวโคซาไหนก็ไม่รู้
มันไปตามตามเนื้อเรื่องใช่ป่ะเกมเนี้ย
ไม่รู้เออทำ quest อย่างเดียว
อืม
เวลแบบ quest อะ
skill เชิงลุก เชิงอ๋อ แล้วถ้ายืนขี่ม้ามันจะโจมตีได้ป่ะเนี่ยดูท่าจะไม่ได้แน่เลย
มันมีแบบตีกันเองได้ด้วยเหรอ
นี่ไง ใช่ใช่ พี เค เห็นอยู่ระบบ พี เค
หมวกมันจะเป็นรูปหมวกกะโหลกขึ้นอ่ะ
อืม
มาตีเอิร์ธชิบหายเลยเนี่ย <laughs>